ที่อังกฤษมีจำนวนคนเล่นฟุตบอลเกือบ 13 ล้านคน ที่สเปนมีประมาณ 8 ล้านคน ที่ญี่ปุ่นจำนวนคนเล่นฟุตบอลประมาณ 7 ล้านคน คิดว่าที่ไทยจะมีกี่คน วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของคำว่า football population ไอ้ football population เนี่ยถ้าแปลตรงตัวมันก็หมายถึงประชากรฟุตบอลนะครับประชากรฟุตบอลในความหมายเนี่ยมันก็หมายถึงนักฟุตบอลนะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิง นะครับคนพิการอะไรก็ตามที่เป็นนักฟุตบอลนะครับรวมถึงโค้ช รวมถึงผู้ตัดสินรวมถึงนักข่าว คนทำงานในสโมสรคนทำงานในสมาคมแฟนบอลอะไรเหล่านี้ คือ football population หรือว่าประชากรฟุตบอลหมดเลยแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยที่ผมจะพูดถึงเนี่ย จะพูดถึงแค่จำนวนประชากรของนักฟุตบอลเท่านั้นนะครับผม และทำไมผมถึงจะพูดว่าจำนวนประชากรนักฟุตบอลเนี่ยมันคือเรื่องที่สำคัญ ทั้งนักฟุตบอลเด็กนักฟุตบอลผู้ใหญ่นักฟุตบอลสมัครเล่นอะไรก็ตามพวกนี้นะครับ ทำไมประเทศเหล่านี้ที่เขาไปบอลโลกกันบ่อยๆ ที่เขามีลีกที่แข็งแกร่งประเทศที่เขาเจริญแล้วประเทศที่เขามีนักฟุตบอลระดับโลกมากมายเนี่ยทำไมเขาถึงยังต้องมาสนใจเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูพีระมิดนี้กันก่อนดีกว่า อันนี้ก็เป็นพีระมิดนะครับของนักฟุตบอลที่ตั้งแต่เริ่มจนถึงระดับท็อปเลยนะครับ ข้างล่างสุดเนี่ยคือจุดที่นักฟุตบอลทุกคนจะเริ่มเล่นซึ่งก็เรียกว่าระดับ grassroots นั่นเองนะครับ ที่จะเน้นให้ทุกคนเนี่ยได้เริ่มเข้ามาเล่นฟุตบอลเริ่มต้นเล่นฟุตบอลและเริ่มรักกับฟุตบอลนะครับอันนี้คือ คีย์หลักของมันเลยนะครับ แล้วพอเริ่มเล่นเป็นละเริ่มโตขึ้นมาละก็จะเป็นระดับ Basic Youth นะครับที่เป็นระดับที่2ขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นขั้นที่เราเริ่มฝึกพื้นฐานที่จริงจังมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วพอเด็กกลุ่มนี้นะครับฝึกขั้นพื้นฐานดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะสามารถขึ้นมาสู่ระดับ Elite Youth ได้นะครับหรือว่าระดับเยาวชนขั้นสูงนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นถ้าฝีเท้าพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ระดับที่4นะครับก็คือได้รับสัญญาอาชีพหรือว่าระดับ professional นั่นเองนะครับก็จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพนั่นเอง และสุดท้ายนะครับข้างบนสุดของพีระมิดเลยเนี่ยพอเล่นฟุตบอลอาชีพและฟอร์มดีมากๆนะครับก็จะได้มีโอกาสขึ้นมาสู่ระดับนี้ก็คือระดับในการติดทีมชาตินั่นเองนะครับ ในระดับ grassroots เนี่ยไม่ได้การันตีว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถขึ้นไปสู่ระดับ การฝึก ที่จริงจังอย่าง Basic Youth ได้ทุกคนนะครับเด็กหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้ามาเล่นฟุตบอลแล้วก็สนุก แล้วก็สุดท้ายอาจจะเบื่อฟุตบอลหรือว่าอาจจะถนัดอย่างอื่นมากกว่า อะไรก็ตามมีหลายเหตุผลนะครับผมเพราะฉะนั้นยิ่งมีคนเล่นฟุตบอลเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีจำนวนคนขึ้นไปในระดับต่อไปเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกับระดับ Basic Youth เช่นกัน พอเริ่มจริงจังขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยจะเล่นฟุตบอลอย่างต่อเนื่องและขึ้นไปถึงระดับ Elite Youth ได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงขึ้นม.ปลายนั่นเอง แล้วพอถึง Elite Youth แล้วก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้เซ็นสัญญาระดับอาชีพทุกคนเช่นกัน ตัวเลขในยุโรปนั้นน่ะมีนักฟุตบอลเยาวชนแค่ 3-5% ต่อปีเท่านั้นที่จะได้เซ็นสัญญาอาชีพในค่าเฉลี่ยทั่วไปเลยนะครับ และพอถึงระดับอาชีพก็ยิ่งมีจำนวนน้อยมากๆนะครับที่จะได้ติดทีมชาติในแต่ละครั้ง เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่โค้ชก็จะมีสล็อตในการเรียกตัวแค่ 30 คนบวกลบเท่านั้นนะครับผม ฉะนั้นในทุกระดับของพีระมิดเนี่ยมีโอกาสที่นักฟุตบอลจะหลุดออกจากวงโคจรของการเล่นฟุตบอลได้เสมอเลยครับ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นจากประสบการณ์กันมาก่อนแล้วนะ ดังนั้นหลายๆประเทศจึงใส่ใจกับการเพิ่มจำนวนประชากรนักฟุตบอลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในตั้งแต่ระดับ grassroots กันเลยนะครับ ถ้าจำนวนประชากรฟุตบอลในประเทศไหนน้อยพีระมิดของประเทศนั้นเนี่ยก็จะเล็กลง แต่ถ้าจำนวนประชากรนักฟุตบอลเยอะขึ้นเนี่ยพีระมิดเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นตามนะครับ และพอพีระมิดมีขนาดใหญ่ ก็จะส่งผลให้นักฟุตบอลระดับ top ๆในระดับอาชีพเนี่ยมีจำนวนเยอะขึ้น นักฟุตบอลฝีมือดีๆเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับ และสุดท้ายก็จะส่งผลถึงส่วนยอดของพีระมิดก็คือส่วนของทีมชาติก็จะใหญ่มากขึ้น โค้ชก็จะมีผู้เล่นที่สามารถเล่นในทีมชาติในมือเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นที่ทุกประเทศใส่ใจกับรากฐานเนี่ยก็เพื่อให้ทีมชาติมีผลงานที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าประเทศไหนที่ไม่ใส่ใจกับรากฐานพีระมิดมันก็จะกลับหัวแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนคิดว่ารากฐานจะแข็งแรงไหมล่ะครับ ประเทศไหนกันล่ะที่เป็นแบบนี้ และที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็คือความหมายและรายละเอียดของประชากรนักฟุตบอลนะครับ จริงๆแล้วพีระมิดเนี่ยมันมีพีระมิดของนักฟุตบอลสมัครเล่นด้วยนะครับ อาจจะอยู่ข้างๆกันกับพีระมิดของนักฟุตบอลนะครับ แล้วก็ยังมีพีระมิดของโค้ชอีกด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ลงรายละเอียดในคลิปนี้แล้วกันเนาะเอาไว้คลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนะครับ เดี๋ยวลองมาดูจำนวนประชากรนักฟุตบอลของแต่ละประเทศกันดีกว่า แบบคร่าวๆนะครับ ที่บอกว่าคร่าวๆเนี่ยเพราะว่ามันหางานวิจัยเนี่ยยากมากนะครับ มี paper มีงานวิจัยแค่บางประเทศเท่านั้นนะครับ บางประเทศก็หาไม่ได้เลยนะครับ ของประเทศแรกที่ผมหาเจอเนี่ยก็คือของประเทศอังกฤษครับ จาก report ที่ชื่อว่า The State of the Game ที่มีรายงานในปี 2015 เลยครับ ซึ่ง report เนี้ยก็ผ่านมาเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ตัวเลขก็คงจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เพราะว่าในปีเดียวกันปี 2015 นั้นน่ะ สมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเขาได้ลงทุนกับฟุตบอลระดับ grassroots เนี่ยเป็นเงินถึง 260 ล้านปอนด์เลยสำหรับระยะเวลาแค่ 4 ปีเท่านั้นนะครับ 2015 ถึง 2019 ส่วนประเทศไทยนั้นน่ะเงินจากสมาคมที่ลงมาสู่ระดับ grassroots นั้นน่ะ มาดูตัวเลขกันดีกว่านะครับ ในปี 2015 เนี่ย อังกฤษมีจำนวนประชากรนักฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่ 11 ล้านคนเลยนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 11 ล้านคน จากประชากรของเขาทั้งประเทศเนี่ย 55 ล้านคน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ประมาณ 20% ของประชากรเลยนะครับที่เป็นนักฟุตบอล ใน report เนี่ยเขาทำการแบ่งอย่างละเอียดมากเลย ซึ่งผมจะเอามาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ ซึ่งใน report เนี่ยเขาแบ่งเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่นี่คือเขานับอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปเนี่ย 8.2 ล้านคนที่เล่นฟุตบอลนะครับ และใน 8.2 ล้านคนเนี่ยเป็นผู้หญิงจำนวนถึง 2 ล้านคนเลยทีเดียว และอีก 3.3 ล้านคนที่เหลือเนี่ยคือเด็กที่อายุต่ำกว่า 16 ลงไปนะครับเขานับตั้งแต่ 5 ถึง 15 ปีนะครับ ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยจำนวน 2.49 ล้านคนก็คือเกือบๆ 2.5 ล้านคนเลย ส่วนอีก 800,000 กว่าคนเนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวมาดูจากประเทศอื่นๆกันบ้างนะครับ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ เพราะว่าหา report ไม่ได้จริงๆยังหาไม่เจอนะครับ ผมก็เลยไปหาจาก ChatGPT นะครับ ซึ่ง ChatGPT เนี่ยเขารวบรวมฐานข้อมูลเนี่ยจากลีกทุกลีกในประเทศ แล้วก็รายการเยาวชนต่างๆนะครับ แล้วก็เอาตัวเลขคร่าวๆเนี่ยจากกิจกรรมนู่นนั่นนี่เนี่ยมารวมกัน แล้วก็เป็นฐานข้อมูลคร่าวๆ ซึ่งผมก็ได้เทียบกับประเทศอังกฤษแล้วนะครับ ซึ่งเป็น report ในปีนั้นนะซึ่งตัวเลขมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลย ก็ถือว่าน่าเชื่อถือได้ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองไล่หลาย ๆ ประเทศให้ดูนะครับ เริ่มจากอังกฤษนะครับที่พูดไปแล้วนะครับ อังกฤษก็มีตัวเลขประชากรทั้งหมดเนี่ย 55 ล้านคนใช่ไหมครับจำนวนประชากรนักฟุตบอลเนี่ยตัวเลขในปี 2015 คือ 11 ล้านคนนะครับ และในปี 2023 เนี่ยจาก ChatGPT เขาบอกว่าประมาณเกือบ 13 ล้านคนแล้วนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 20%ของจำนวนประชากรนะครับ ต่อมาฝรั่งเศสจำนวนประชากร 66 ล้านคนจำนวนประชากรนักฟุตบอลเนี่ย 6-8 ล้านคน ถ้าเป็นตัวเลขจริงๆก็คือเกิน 10%นั่นเองนะครับ สเปน ประชากร 47 ล้านคน ประชากรนักฟุตบอล 6-8 ล้านคนเลยทีเดียว คิดเป็นตัวเลขก็คือ 12-17% เลย และที่น่าทึ่งต่อมาคือเบลเยียมนะครับจำนวนประชากร 11 ล้านคน แต่ประชากรนักฟุตบอลเนี่ย 5-7 ล้านคน มากกว่า 50%เลยนะ โปรตุเกสก็เช่นกันจำนวนประชากรประมาณ 10 ล้านคน แต่คนที่เล่นฟุตบอลเนี่ย 4-6 ล้านคนเลยทีเดียว มากกว่า 50%เช่นกัน ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ประชากรประมาณ 18 ล้านคน ประเทศเล็กๆ แต่คนเล่นฟุตบอลเนี่ยประมาณ 2 ล้านคน ก็เกิน 10%เช่นกันนะครับ และสุดท้ายประเทศที่เพิ่งไปบอลโลกมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็คือไอซ์แลนด์นะครับจำนวนประชากรเนี่ย 370,000 คนนะครับ น้อยมาก แต่คนเล่นฟุตบอลเนี่ยมี 20,000 ถึง 25,000 คนเลยนะครับ จริงๆแล้วคิดเป็นประมาณ 7%เลยนะครับผม ญี่ปุ่นนะครับ ประเทศที่ฟุตบอลเป็นกีฬาที่นิยมมาก แต่ก็ไม่ใช่กีฬาที่นิยมที่สุดของประเทศเขานะครับจำนวนประชากร 125 ล้านคนจำนวนประชากรนักฟุตบอลของเขา 6-7 ล้านคนเลยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกิน 5% ของจำนวนประชากรเลย ออสเตรเลีย ประชากรทั้งหมดมี 26 ล้านคนเท่านั้นนะครับ คนเล่นฟุตบอลเนี่ยมีเกิน 2 ล้านคนนะครับ ก็ ประมาณ 10% เกือบๆ 10% ได้เลยนะครับ เวียดนามประชากรทั้งหมด 100 ล้านคนนะครับ ประมาณนั้น คนเล่นฟุตบอลเนี่ยมีประมาณเกือบๆถึง 5 ล้านคนเลยนะครับ ก็คิดเป็น 5% ของจำนวนประชากรเลย สหรัฐอเมริกานะครับ ประชากรเขาเยอะมากนะครับ 333 ล้านคน แต่ว่าฟุตบอลไม่ใช่กีฬาที่เป็นกีฬาอันดับหนึ่งของเขาเนาะ แต่เขาก็มีคนเล่นฟุตบอลเนี่ยถึง 12 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ และในจำนวนนี้ 3-4 ล้านคนเนี่ยคือฟุตบอลเยาวชน และมีผู้หญิงที่เล่นฟุตบอลในประเทศเขาเนี่ย จำนวนเกือบ 2 ล้านคนเลยทีเดียว คิดเป็นตัวเลขโดยรวมทั้งหมดก็ประมาณ 4% ของจำนวนประชากรทั้งหมดของเขานะครับ บราซิล จำนวนประชากรทั้งหมด 211 ล้านคนนะครับ คนเล่นฟุตบอลในประเทศเขาเนี่ยมีประมาณ 10-12 ล้านคนเลยนะครับ ก็เป็น 5% ของประชากรของเขานะครับ อาร์เจนตินาคนก็ไม่เยอะเท่าบราซิลนะครับ มีแค่ 45 ล้านคนเท่านั้นนะครับ ประชากรของเขา แต่คนเล่นฟุตบอลเนี่ยมีจำนวนประมาณ 5-7 ล้านคนเลยนะครับ คิดเป็น 10% ของประชากรเขาเลยประมาณนั้นนะครับ โคลัมเบียนะครับ จำนวนประชากรทั้งหมดก็ประมาณ 52 ล้านคน คนที่เล่นฟุตบอลเนี่ยก็มีประมาณ 3-5 ล้านคน ก็ประมาณ 10% เช่นกันนะครับ และสุดท้ายที่อเมริกาใต้นะครับ ที่น่าทึ่งมากๆก็คืออุรุกวัยนะครับ ประชากรของเขาเนี่ยน้อยมากประมาณ 3.3 ล้านคนเองนะครับ แต่มีคนเล่นฟุตบอลเนี่ยอยู่ 4-6 แสนคนเลย อาจจะดูน้อย แต่พอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันประมาณ 20% ของประชากรเขาเลยนะครับ ส่วนประเทศไทยนั้นเนี่ย เราไม่เคยมีการสำรวจอย่างจริงจังเลย ในสมาคมฟุตบอลเนี่ยก็ไม่มีตัวเลขที่เป็นทางการนี้อยู่ ผมก็เลยลองหาจากใน ChatGPT เนี่ยแหละ ก็คำนวณคร่าวๆจากฐานข้อมูลที่กล่าวมาในแบบเดียวกับประเทศอื่นๆ ซึ่งตัวเลขเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคนเท่านั้นนะครับ จากประชากรของเราตอนนี้ถ้าเกิด search จาก Google ตอนนี้ก็คือประชากรเรามี 71 ล้านคน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.4% เท่านั้นเองนะครับ ลองคิดดูเองว่าเยอะหรือน้อยนะครับ ช่วงนี้ก็มีหลายคนหลายๆเพจครับที่ลงมาพูดถึงเรื่องรากฐานกันเยอะมากขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องของการแข่งขัน นะครับ ที่ว่าควรจะเป็นยังไง การแข่งขันที่ควรจะมีเป็นประจำ ผู้ปกครอง การพัฒนาเยาวชน การพัฒนาตัวโค้ช ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แต่ หลายๆคนยังไม่ได้พูดถึงนะครับ และพูดถึงน้อยมากก็คือเรื่องของการเพิ่มและพัฒนาจำนวนประชากรนั่นเองนะครับ ให้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็จะพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าประเทศที่ดังๆที่ดีๆ ที่เขาไปบอลโลกกันเป็นประจำ มีนักฟุตบอลระดับโลกเยอะๆเนี่ยเขายังใส่ใจและพัฒนาในเรื่องการเพิ่มจำนวนประชากรอยู่ในทุกวันนี้ และพอมองกลับมาที่เราเนี่ย เรายังไม่ได้ไปบอลโลกเลย ผู้เล่นระดับโลกเราก็ถือว่ายังไม่มีเลย แต่เราก็ยังไม่ใส่ใจจะพัฒนาในเรื่องนี้ ไม่มีการลงทุนในเรื่องนี้นะครับ คิดว่าประเทศเราจะเป็นยังไงครับ จะตามเขาทันในเร็วๆนี้ไหม หรือว่าช่องว่างเนี่ยมันจะยิ่งห่างกว่าเดิม ลองคิดดูนะครับ
เป็นล้านเลยอะพี่